ยอดครับ ผมอยากจะคุยด้วยหน่อยนะครับ ผมขอโทษนะครับ ผมรู้ว่าอธิบายไปเนี่ยก็คงไม่มีอะไรดีขึ้นมา ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากจนผมเองก็นึกไม่ถึงเหมือนกันนะ แต่ว่าวันนี้ผมพร้อมจะทำให้ทุกอย่างมันจบแล้วนะครับ ผมเซ็นเอกสารมาเรียบร้อยแล้ว
เหรอคะ
คุณเซ็นแล้วผมก็เซ็นแล้ว ทุกอย่างก็มีผลแล้ว ขอบคุณนะครับ ที่คุณยินยอมให้สถานภาพหน้าที่การงานของผมยังคงเหมือนเดิม
ดูเหมือนจะยังนะคะ ยังไม่มีคนเซ็นพยานรับรองเลยอะ ยอดว่า สื่อฉบับเนี้ย เป็นโมฆะ
ยอด ยอดคุณทำอะไรอะยอด
ก็ทำในสิ่งที่คุณทำไง
ยอด
คนเลวๆแบบคุณก็ต้องได้รับการตอบกลับแบบนี้นั่นแหละ
ยอดผมขอร้องนะอย่าทำให้มันลุกลามไปมากกว่านี้เลยได้ไหมอะ
คนที่ทำให้ลุกลามไปมากกว่านี้มันไม่ใช่ยอดนะคือคุณคุณกับมัน คุณกับมันสัญญาว่าจะไม่ทำเรื่องชั่วๆอีกแต่คุณก็ทำไง
ยอดผมไม่ได้ตั้งใจอะ ผมขอโทษยอดผมขอโทษ
ยอดหวังนะ ฉันหวังว่าคุณเนี่ย จะมีความรับผิดชอบชั่วดีกว่านี้ แต่ก็ไม่ ในเมื่อคุณกับมันทำแต่เรื่องชั่วๆสกปรกแบบไม่กลัวนรกแบบนี้ ฉันก็จะทำให้เห็นถึงความตกต่ำที่สุดที่เหมือนอยู่ในก้นเหวนรกมันเป็นยังไง
ยอด
BUGABOO อินเตอร์